ดีค่ะ มื้อนี้หนูก็สิมาเฮ็ด เนื้อไก่เฮ้ยมานึ่งไก่บ้านให้พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะนี่ก็สิวัตถุดิบก็สิมีผักชีลาวปลาแดก <laughs> และก็ผงนัวค่ะ แล้วก็มีบักใบบักกูด หัวหอม แล้วก็ ขิง แล้วก็ตะไคร้แล้วก็ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อค่ะนี่หนูก็สิเอาอันนี้ใส่เด้อค่ะ ตักใส่เลย นี่ แล้วก็เอาผงนัวใส่ด้วยค่ะ อุ๊ย เดี๋ยวแล้ว ได้แล้ว ปิดฝา เอาปลาแดกใส่ด้วยค่ะ หน่อย ใส่ เกาผักชีลาวด้วยค่ะ คนก่อน <laughs> ลืม นี่เด้อค่ะแม่หนูได้มาจากศรีสะเกษเด้อ ยายหนูให้มาแล้วแม่ก็อุ๊ย อันนี้แม่หนูมักเอาไว้ให้แล้วเด้อ สีเป็นจักสีเด้อค่ะแล้วเอาผักชีลาวใส่ ใส่ให้หมดเลยแซ่บอยู่ แล้วก็คนเด้อ มันหลายแห้ง คนให้มันเข้ากันเด้อ อุ๊ <laughs> เหี่ยหมดเลย <laughs> หลายแห้ง คนบ่ไหว นี่
อ่าขั้นตอนต่อไปเฮ็ดจั่งใด
แล้วก็เอาไว้
อ่า
ค่ะ
เออเอาไปนึ่ง
เปิดแก๊สยัง เปิดยังไงล่ะบัดนี้ เออ พี่น้อง เอาเทใส่เด้อค่ะ เทใส่เลย อืม เอาเทใส่ เราต้องเคลียร์ให้มันสะอาดหมดจดเด้อค่ะ แม่หนูสิได้บ่ขี้เกียจล้างค่ะ
ต่อไปจั่งใดคะแล้วก็นึ่งเนาะ
ค่ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวถ้าว่าเบิ่งตอนที่สุกแล้วนะคะเนาะ
แม่นค่ะ
ว่ามันจะอร่อยไหมใช่ไหม